สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม พบกับช่องขุนเดชพากิน Channel ครับผม มีเมนูสุดพิเศษมานำเสนอพี่น้องแล้วครับผม เงี่ยนปลาหมึกครับผม จากร้านแม่ปิ่นอาหารทะเลสดบ้านปะฮีนะครับเด้อ นี่ครับผม ปลาหมึกเพิ่นสดๆครับผม กรอบกรุบๆครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง จวดนำกันครับพี่น้อง นี่แหละ เนี่ยมันแซ่บนะ ผักโหระพาครับผม ของมันเข้ากันพี่น้องตัวนี้ ใส่ครับผมพี่น้อง แซ่บ แล้วเมนูนี่พี่น้อง บอกเลยว่า สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ มาเลยครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับผม มาแซ่บๆนำกันยามมื้อแลงครับผม คักพี่น้อง โหระพากับย่างแซ่บพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บๆครับผม พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาครับผม แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ แดดร่มลมตกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เนี่ยมันแซ่บนะครับ เงี่ยนปลาหมึกครับผม สดๆ ปลาหมึก บ่เค็มพี่น้อง กรอบ หวานเนื้อครับผม ร้านเพิ่นมีแต่ของสดๆพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ก็มีทั้งหอยแมงภู่ครับผม ปลาหมึกสดๆ มื้อนี้เพิ่นคัดสรรมาครับผม รังสรรค์ของดีๆมาให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้ชิมได้กินเนาะครับเนาะ อาหารทะเลสดๆครับผม ร้านแม่ปิ่นนะครับเด้อพี่น้อง มาครับผม สุดยอด โหระพากับออร์แกนิกพี่น้อง ปลูกเองครับผม แม่เพิ่นปลูกไว้เนาะครับเนาะ บ่ต้องไปซื้อครับผม อยู่นี่ครบเบิดครับ อยู่นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆครับผม ใส่เลยครับ นี่คำใหญ่ๆ พี่น้อง จัดว่าเด็ดครับผม เมนูนี้ ต้องลองเลยพี่น้องเด้อ โดนๆ จะได้กินครับผม มาครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะครับเด้อ เพิ่นจัดปลาหมึกให้ 1 กิโลครับผม สุดยอดเลย เอฟซีมาเฮ็ดอันเงี่ยนปลาหมึกปันกินนะเพิ่นว่า ก็เลยจัดให้เลยครับผม มาครับผม จัดว่าเด็ดครับผม <laughs> นี่ มาพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับผม ขุนเดชพากิน Channel ครับผม ทางยูทูบแล้วก็ทางเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็แซ่บหลายครับผม เงี่ยนปลาหมึกครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อ สวัสดีครับ